ขายเลยนะครับนี่ อืมเดี๋ยวสิถามมึงหมื่นเท่าไหร่แยกลูก หมื่นเท่าไหร่ครับขาย
หมื่นหนึ่งพัน
ซื้อ โอ้หมื่นเอ็ด ชื่ออะไร หมื่นเอ็ดครับโอ้ยโยเป็นแม่ลูกเป็นแม่ลูก แดงกัด <coughs> น้องคอมเมนต์มาจากเบิ่งของดำ ใช่เบิ่งเอ้ยอุตส่าห์เข้ามาเบิ่ง แม่ลูกเท่าไหร่ของ
สามหมื่นห้าครับ
สามสิบห้าแยกได้บ่แยก
แยกแม่มันสองหมื่น
อืมแยกสองหมื่นลูกหมื่นห้า อืมแม่ลูกสามหมื่นห้าพันบาท อืม ลูกหมื่นห้าถ้าแยกแม่สองหมื่น อืมทองดำ สองหมื่นบาทครับ หัวร้อยสี่สิบอยู่ดอก เอาไปขุนมีลูกได้คือกันพี่น้องนมไข่พี่
กำลังขึ้นครับ
อืม สองหมื่น อืม สองหมื่นบาท อืม อุ้ยโทษครับ ตัวนี้จังหมื่นห้า เอาพี่น้องอยากเบิ่งของดำครับ แม่ลูกสามหมื่นโอ้สะดือมันนี่เนี่ย เรียกเป็นงัวเนื้อครับเรียกเป็นงัวเนื้อก็ได้ สามหมื่นบาทได้ปะหนอ แม่ลูกลูกแม่ อืมของดำ พยายามถ่ายให้หลายที่สุดแต่เพราะเพิ่นเข้ามาเบิ่งน่ะ เข้ามาเบิ่งก็ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งของดำ ฮ้องไว้สามหมื่น แม่ลูก อืม อ่าเปรียบเทียบราคาครับ สามหมื่นบาท ลูกประมาณสองสามเดือน อืม เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวใหม่ต่อ โคราชบ่
อันสองต้นต้นละเจ็ดพันหาตัวผักตัว ตัวแดงกับตัวดำ
ครับ
ตัวนี้ตัวตัวนี้หกพัน
ตัว โอ้หกพัน
ครับ
ชุดนี้เท่าไหร่ชุดนี่ สามตัวมองเอาเลยบอกร้านได้บ่
เอาบ่
ครับ เท่าไหร่มองเอา
หมื่นแปด
อืมสามตัวหมื่นแปด
หมื่นแปดพัน
อืมของดำ หกเจ็ดเดือนบ่เกินนี่ดอกเนาะ อ้วนดีพี่ดีเด้พี่น้องเนื้อหนังดี นี่นี่เท่านี้เท่าไหร่ตัว
ตัวนี้ผมโมโหของของขอ้งของ
โอ ของใหญ่นี่
ของผมสามตัว
สามตัวหมื่นแปดพี่น้องยกชุดยกชุด สูงประมาณเมตร แต่ ตัว แดงๆกับตัวนี้นี่ตัวละหกเอ้ยเจ็ดห้าบอกว่าเนาะ
ครับ ครับ
อืมตัวนี้ถือก็เนี่ย
ครับตัวนี้ หกพัน
อืมหกพัน ชุดนี้ หมื่นแปดเด้อพี่น้อง ถ่ายของดำให้เบิ่ง เออ ได้มีเบอร์โทรบ่ เอามาสามตัวบ่มีเนาะขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆให้ราคาเบาๆ ตัวละเจ็ดพันห้า ราคาทำกันทั้งสามนะครับ เล่เจ็ดพันห้าสาว สาวน้อยบ่น้อยนะครับปีแล้วง้อนี่ ก็บ่บ่ฮอดดีดอก อาจจะเขาดวนเพราะผมเคยเห็นเหล่เขาดวนอยู่ โอ้ บ่ตัวเดียวโอ้ย เออนี่เจ็ดพันห้า
ต้องให้เจ้าเนาะ
อืม คู่นี่ตัวละเจ็ดพันห้าพี่น้อง
ผู้บัวไปเพิ่นเอามาให้ผู้
ผมยืนอยู่สูงไง โอ้ทายงอไทยเบิ่งหลายมื้อนี้ คู่นี่ก็เจ็ดห้า อืม เจ็ดพันห้าร้อยบาท อืมโอ้หน้าหมานแล้วมีการซื้อขายแล้วพุ่น เจ็ดห้าเจ็ดห้าทั้งสามราคาส่ำกัน
นั่นตัวหุ่นตัวหนึ่ง
ตัวนั้นเท่าไหร่แดงๆ โอ้สี่โต ตัว
ราคาย่อมเยา
ตัวถูตัวผู้ เออแดงดี เจ็ดพันห้าสี่โต ยกชุดนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
เจ็ดพันขายเลย
โอ้มองหาเจ็ดเจ็ดสี่ เจ็ดสี่เจ็ดสี่เท่าไหร่พี่น้องเจ็ดสี่ยี่สิบแปดเออแม่น อืมสองหมื่นแปดนี่ครับเอาไปสร้างฟาร์มได้เลย อ่า พี่น้องเปิดฟาร์มใหม่ เฮ็ดฟาร์มใหม่นี่ครับ จุดสร้างฟาร์มเลยตัวนี้ สี่ตัวสองหมื่นแปด ขุนอย่างเดียวเลี้ยงอย่างเดียวผู้สองเอ้ยผู้อ่าแม่นผู้สองแม่สองพี่น้อง อืมเอาไปขุนใส่กัน ได้เทิงแม่พันธุ์ได้เทิง ตัวผู้มันก็ใหญ่เร็ว สองแปด สี่ตัวสองหมื่นแปด ของดำของผู้ใด คนละเจ้าบ่ของน้าสี่ตัวบ่ โอ้พี่น้องเอาคอมเมนต์มาทายของดำ พี่น้องทางบุรีรัมย์เด้อ ว่านี่เขาเบิ่งอยู่เพิ่นอยู่อำเภอใด เพิ่นอยากเบิ่งนะนี่หมื่นแปดนะครับ ร้อยสามห้าอืม ได้ ชิ่งดีตัวนี้ เนื้อหลายพร้อม พอซื้อตัวนี้หมื่นแปด ไว้เป็นแม่พันธุ์แม่บอกไป อืม อ๋อทั้งหมด ตัวนั้นน่ะเพิ่นบ่อยู่
ตัวนี้เพิ่นว่าหมื่นสี่พัน
โอ้หมื่นสี่โอ้หมื่นสี่พี่น้อง อืม หมื่นสี่หมื่นสี่เอาราคาเบาๆนี่หมื่นสี่ประมาณร้อยสามสิบสองอืมหนึ่งหมื่นสี่พันบาท ให้เบิ่งเอาหน้าน่าจะฝากเบอร์ไว้อยู่บ่หรือบ่สะดวกสิฝากเบอร์ไว้อยู่บ่หรือบ่สะดวก
ได้ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดเจ็ดสี่
แปดเจ็ดสี่
หกหกเจ็ด
หกหกเจ็ดพี่น้องอยู่งัวอยู่อำเภอใดครับ
สำโรง
สำโรงบ่ขอบคุณครับมันหมานมันหมานพี่น้องสำโรงเด้อยกชุดนี่สามตัวเท่าไหร่ครับ
สี่สี่สี่
สี่บ่เอาพี่น้องยกชุดสี่ตัวชุดสร้างฟาร์มตัวละเจ็ดพันห้าชุดสร้างคอกสร้างฟาร์มเฮาเจ็ดพันห้าเจ็ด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 สี่ยี่แปดประมาณพี่น้อง
สามหมื่นเนาะ
สามหมื่นเนาะอ๋อชุดยกชุดสี่ตัวสามหมื่นชุดสร้างคอกสร้างฟาร์มเฮาโอ้แดด
สามหมื่นลดได้ครับ
อ๋อสามหมื่นลดได้สูงกว่าเมตรห้านี่ล่ะเมตรนี่เมตรนี่หน่อยคือ
แต่ว่าแต่ว่าคันสิแยกเป็นราคาสองตัวมันก็เพราะว่าราคาสองตัวมันก็ราคาต่างหากกันนะครับ
ครับ
สองตัวนี่คันสิเว้าก็รายละเจ็ดพันกว่าหั่นล่ะสองตัวรายละหกพันกว่า
อ่า อ๋ออ๋อนี่กันคู่นี่ตัวละเจ็ดพันห้า
ครับ
อ่าตัวผู้พี่น้องเอาไปขุน
ถูวัดสี่นะครับ
อืม หน่วยทั้งสี่งัวไทยราคาเบาๆให้เบิ่งหนึ่งเนี่ยตัวนี้ก็เจ็ดพันห้าประมาณเมตรน้อยๆเท่านั้นล่ะงัวเมตรห้านี่ล่ะชาลูเล่อืมคู่นี้จังหกห้านี่นี่ชุดสร้างคอกสร้างฟาร์มสี่ตัวอืมหกพันห้าหกห้านี่ก็หกห้าชุดสร้างคอกสร้างฟาร์มพี่น้องสี่ตัวนี่สามหมื่นต่อรองได้อยู่ครับ
ครับสามหมื่นถือว่าสามหมื่นต่อรอง
อืม รายละเอียดเธอคุยกับเจ้าของงัวเด้อ <coughs> ข้อมูลเบื้องต้นอืมตัวนั้นบ่แม่นเนาะคนละเจ้า
ขายแล้วครับขายหกพันกว่า
หกเท่าไหร่แบบนี้หกเท่าไหร่
ขายหกพันแปด
อืมเอาฝากเบอร์ไว้เนี่ย
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
สี่เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่ง
แปดหกหนึ่งศูนย์
แปดหกหนึ่งศูนย์มันหมานครับ
ครับ
ตะการบ่
ครับซีเมืองใหม่ซีเมืองใหม่
โอ้สีม่วงใหม่
ร้อยต่อกับตะการ
หกสิบแปด
ครับครับ
หกพันแปด
ไหนนอกบาท
อืม
ครับครับครับ
หกพันแปดร้อยบาท
ใจข่อย
อืม
ย่ามเขาจะขายเพิ่นบ่มา
สามบดเลย
โอ้ร้อยสามเจ็ดสามแปดเกือบร้อยสี่สิบได้งวดประมาณสามเจ็ด
ทายทั้งสามตัวรถแล้ว
สามแปด เท่าเท่าใดตัวนี้
ตัวนี้หมื่นแปดพันห้า
โอ้หมื่นแปดบ่นะ ห่วย หมื่นแปดพี่น้องลวงมาใส่
เอาโลดไปเอาไปขึ้นรถเด้อ
โอ้เครื่องจัดเด้อ สาวสาวสาว สิบสี่สิบห้าเดือนได้อยู่งวดนี่
แม่สาววันเดี๋ยวสมดอก
อืม หมื่นแปด
เลื่อนไปนั่นกูมัน
ใช้ตัวใดผู้
นั่น
เท่าใดตัวนั้น
หมื่นเก้าตัว
โอ้หมื่นเก้า ประมาณร้อย ยี่สิบห้าถึงร้อยสามสิบนะครับหมื่นเก้า เออหมื่นเก้าเครื่องอมๆ หมื่นเก้าพันบาท เท่าไรตัวนี้
ตัวนี้หมื่นห้าพันห้า
โอ้หมื่นห้าพันห้าโอ้แดด
หมื่นห้าพันห้าตัวนี้
หมื่นห้าพันห้าว่าหนังหนาไปงวดตัวนี้ หนาเบิดทั้งสามนะครับ หมื่นห้าพันห้าประมาณร้อยสามสิบ สอง สูงร้อยสามสิบสองประมาณ
ตัวนี้สำคัญประกันให้เบิ่งยกข้างเอาโลด
อืม หมื่นห้าหมื่นห้า <coughs> สามตัว
เราก็ลูกไทยได้ขายโหลดบ่ได้เอาไปบ้าน
งัวโพดนี่ยืนงามเลยพี่น้องยืนเดือดยืนงามเลย นี่ก็บ่พอสองหมื่น <coughs> สามตัวพอมา
เออสามตัว
<coughs> ขออนุญาตครับ เอ้าขายเลยตัวไหน
ไม่ดอกคนละโตหรอก
อืม เบอร์ใหญ่เบอร์หยัง
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หกห้าสาม
หกห้าสาม
ห้าแปดหกห้า
ห้าแปดหกห้างัวอยู่ตะการเนี่ย
พ่อใหญ่พรพลพนา สนใจโทรมาเด้อโทรไว้ไว้ไล่ออกไว้ไว้แน่ลูกให้เขาเจ้าโทรมา
<laughs> ประมาณร้อยสี่สิบพุ่นล่ะ
แม่แยกลูกครับ
แยกลูกเท่าใดนี่ครับ
สองหมื่นสี่ครับ
โอ้สองสี่ แยกลูกอืม ลูกจักโตสอง
ลูกตัวเดียว
ยืนงามเบิดเทอเลยเลย สองสี่สองสี่พี่น้องร้อยสี่สิบเอง อืม งามผ่านการมีลูกมาแล้ว
เพิ่งแยกลูกได้ไอ้
สอง
สองอาทิตย์พอดี
อืมสองหมื่นสี่ เอ้ย ยืนงามทั้งหัวนี่ยืนเบิดดีเฮ้ย นี่งามดี สองสี่พี่น้องลำยาวหนา แยกลูกอืม อืม น้ำไตก็งามเอาเถอะแค่นี้เท่าไหร่เดี๋ยวนี้
เรื่องนี้ ไอ้หกพันห้าครับ
หกพันห้า ซื่อๆเนาะอืม
แม่นครับแม่น
ห้องห้องห้องหกพันห้าร้อยบาท อืมผู้ผู้ หกพันห้าร้อยอืม อ่าไม่ได้แม่แยกลูกกับ ผู้ คนละเจ้าตัวนี้ โอ้ เอาเบอร์ละเคียวเบอร์หยัง
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
ศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้า
สี่สี่หนึ่งหก
สี่สี่หนึ่งหกพี่น้องงัวอยู่ทุ่งสีเด้อ สาวลูกกระทบ โอ้ยขาแข็ง ลูก อีหยังคือขาแข็งใหญ่แท้ โอ้ พี่น้องเอาเบิ่งของงามเนี่ย เท่าไหร่ครับตั้งไว้ว้ายืน สามหมื่นห้าพี่น้อง ร้อยสี่สิบ โอ้สี่สิบสามถึงสี่สิบห้าตรงหัวนี่ โอ้ยเดี๋ยวจะให้เบิ่ง ท้าย ขาแข็งใหญ่ครับพี่น้อง สามหมื่นห้า หามาทางพี่ หันหลังใส่แดด อืมงอมซีบ่มีติง
สิบแปดเดือน
อืมสิบแปดเดือนพี่น้อง เค เอฟ หกแปด อืมเบิ่งหน้า อืมแผ่นหลัง หน้าท้ายรับกันดีพี่น้องเหลี่ยมดีงวดเดี๋ยวนี้ ภาษางัวภาษาคนเฒ่าคนแก่งัวมีเหลี่ยมมีลาย สามสิบห้าอ่ะ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองห้าสาม
สองห้าสาม
ศูนย์หนึ่งหนึ่งห้า
ศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าพี่น้องตะการขอบคุณเด้อมันหมานมันหมาน
ครับครับครับ
ให้มันหมานให้ร่ำให้รวยซี่สองตัว อืมตัวนี้บ่ซี่ดอกแต่ตัวนี้ซี่อยู่ขวามือ สีแดงเม็ดบักขามเลยนะครับ อืมว่าร้อยสามหาทั้งคู่ อืมเอององามคู่งองามคู่ อืม ร้อยสามห้าทั้งคู่ ไล่แล้วเลยนะ ไล่แล้วเลย
ตัวนี้หมื่นแปดพันห้าครับ
โอ้ สีแดงนี่
สองหมื่นหก
อืมอ่ะ หมื่นแปดพันห้าประมาณสองหมื่นตัวนี้ โอ้ต้มน้ำหมื่นแปดพันห้างัวอยู่ย่างซุ่มเด้อ เขาเฮ็ดแล้วเรียบร้อยโอ้แดดเนี่ยพี่น้อง อืม งัวสาวลูกกระทบ
ครับเชื่องเชื่อง
พี่น้องอยากเบิ่งงัวสาวลูกกระทบ อืม เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งพอดี เชื่องจับได้ไปได้โอ้หนังหนาพี่น้องลำยาวอีกตัว หมื่นกว่าบาทหมื่นแปดพันห้า นี่ตัวแดงๆจังสองหา แดงใหม่สาวน้อยลูกกระทบเหมือน อืม
หัวหน้าเฮ็ด
ครับ
กินเอ็มร้อยอยู่บ่
เป็นหยัง
อ้าวพ่อได้ขายตัวนั้นเนาะ
อ๋อ
ขายย้อนเจ้าเนาะ ฮะ
ขอบคุณหลายๆว่าเป็นหยังดอกพ่อใหญ่ ให้ได้ผมถ่ายกับพ่อพ่อได้งานให้เขาเจ้าเบิ่ง อืม สองหมื่นหก หมื่นแปดพันห้างัวอยู่ย่างซุ่ม อ่ายกชุดพี่น้องยกชุดส่วนมากผมจะเฮ็ดยกชุด ชุดนี่สองตัวเท่าใดก่อนครับ สี่หมื่นห้าพี่น้องอืมราคาส่งก็คือรายละเอียดกับเจ้าของงัว เขาเอิ้นว่าชุดสางฟาร์มสางคอกนะครับอืมชุดสางฟาร์ม สองตัวสามตัวสี่ตัวพวกนี้ฮะชุดสางฟาร์มเฮา สี่หมื่นห้าร้อยเลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์แม่บอก อืม สี่หมื่นสองตัวเด้ครับพี่น้อง
เชื่องเชื่องครับ
อืมจับได้บายได้ อ่ะประมาณนี้ <laughs> ขอเบอร์ไปนี่ครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกสี่สาม
หกสี่สาม
ห้าเก้าสองสอง
อ่าเก้าสองสองพี่น้องว่าอยู่ย่างชุมหน่อยเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้
น่ะครับ
แต่ว่าอันนี้
เป็นจังไดว่า
ว่า สามแปดนี่สิส่งฮอดบ้านอยู่
จักโล เออ
ถ้าถ้า ตอนนี้มันก็
ทางเมื่อกันทล่ม
ทางเมื่อนี่ส่งฟรี
<laughs> ทางเมื่อส่ง
อ่า
สามสิบแปดพี่น้อง
จากนี้ไปฮอดยางชุมน้อยนี่ส่งฟรี
วาลินไว้หอนยางชุ่มส่งฟรีแล้วพี่น้องสามสิบแปด
ว่าลูกเดียวเลยเสียเอ็ด
<laughs> ครับครับครับ
แม่มันตอนมันม่านเขาให้หกหมื่น
อืม
ตอนมันม่านหมอนี่เขาให้หกหมื่นบ่ขายเนาะ
อืมลูกผู้ ใหญ่เร็วได้เงินเร็วพี่น้องขาแข้งใหญ่ข้องช้างใหญ่ลูกมัน สามสิบแปด แม่ร้อยสามแปดนะครับ สามหมื่นแปดพันบาท สดดีพี่น้องลูกก็งาม ใจลูกงามดี แดงใหม่เลยลูก
ลูกอนาคตพอพันธุ์ได้
อืม
เอาไว้ผสมตัวละ
สามสิบแปด
ห้าร้อยนี่บ่ทนสม
อืมแม่ก็สดเนาะลูกตัวหนึ่งสองตัวสอง
อ่านอนาคตนะ ลูกตัวเดียวลูกตัวแรกเลย
ตัวเดียวเนาะ โอ้ลูกแรก
นี่แขวซีนี่
อืมครับครับ
มันแต่มันจอยไอ้แขวมันหลุดเนาะแขวหลุด
สามแปดสามแปด ง้ออยู่ยะราศีพี่น้องค่อนกาม
กินนม
ตัวใดมาถ่ายตัวใดผมคือจำบ่ได้บ่ค่อยได้ถ่ายพ่อใหญ่บ่
ทายอยู่นี่ตัวกันทะลักแหม อีหกสิบสองน่ะ
โอ้โอ้หกหมื่นสองได้ขายบ่ห
เออ่
วย ผมว่าลองถ่ายคลิปเลยตัวใดผมผมบ่หวังว่าสิได้ขายดอก
ว่า ว่า
<laughs> ผมก็ลองทิมๆไปเสียบ่ <laughs> ได้ขายเลยเนาะ
ลงจิบๆไปก็ได้ขายบัดมันได้ขายสิ
เออ เอาสามแปดสามแปดพี่น้องไป เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัวใหม่ เอา ยายฝากด้วยเนี่ย
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หกสองเจ็ดห้าเจ็ดเก้า
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หกสอง ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หกสองเจ็ดห้าเจ็ดเก้า
อืมโอเค
ครับผม
มีกลับหรือว่าไพ่กองเขาไง
นะ
มีกลับหรือว่าไพ่กองเขา
ย่างย่างครับย่าง
โอ้
ได้ได้งัวก่อน
โอ้เด็กง่วงก่อนยังสิกิน
แม่นแม่น
โอ้หลอกอีหลีว่าเบิ่งการแต่งตัวขออนุญาตด้วยเด้อ
ว่า
ชาวล็อก
พี่แอดได้นี่
โอ้ชาวล็อกมาซื้องัวพี่น้องโอ้มาจากไสเนี่ยอ่าพี่น้องแป๊บหนึ่งเพิ่นเพิ่นเบิ่งงัว
บอกคนในที่
มาแต่อำเภอใด
อันอำเภอเมืองจังหวัดอุบลนี่แหละ
โอ้นี่บอกเออ
เราต้องโคก
โอ้เราเสือ
แม่นครับแม่น
มันเป็นเส้นไปทางไหนเส้นไปอำเภอใด
บอกมีแค่ตะการ
โอ้เส้นตะการพ่อน้องบ่เคยไปเคยไปแต่เส้นอำนาจเส้นม่วงไปอยู่แต่ยังมันเคย
นะแกตัวละได้ยัง
อืม ชาวล็อกชาวล็อกพี่น้อง ก็เลยมาสัมภาษณ์ ให้กองเขาคือ
โอ้ย
เสือหนังเลย
ไปกินข้าวหลวง
อ่ะเบิ่งบรรยากาศต่อเลยบัดนี้ ชาวล็อกชาวล็อก โอ้เบิ่งแขวเบิ่งแขวมาพี่น้องเบิ่งแขวกัน
เรื่องบ่พี่แอด
พี่เอ โอ้ยชาวล็อก โอ้
มันไปทาง
ย
ไปทางหุ่มไปทางหุ่มจนเขาหักเว้ย
เนี่ย ชาวล็อกชาวล็อกพี่น้องโอ้ยนะมาจาก อำเภอเมืองนี่แหละครับ อืมทางตะการ เพิ่นมาเบิ่งงัว บรรยากาศซื้อขายเฮา เพิ่นสิมีการซื้อขายบ่ มื้อนี้มีล็อกรุ่นใหญ่มาซื้อ อ่าไล่เบิ่งขาแข้งก่อน ท่วมหัว งัวสาว อืมสาว บรรยากาศพี่น้องไปเบิ่งท้ายๆคลิปเฮา โอ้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 เบิ่งมีการซื้อ
สีนุ่มลูกพี่สีนุ่ม
เอาไปพี่
เออครับสีนุ่ม
ว่าเป็นสองนุ่มบ่
สีนุ่ม
<laughs> สอง
นี่เลยอ่ะ นุ่มสีหีแล้วนะ
อืม หลอกรุ่นใหญ่หลอกรุ่นใหญ่มาซื้องัว
ผมเดียว
ไปกองเขามาคือคือพี่น้องโอ้ยผมก็เลยถ่ายเป็นสีสัน อืม โอ้สองตัว
ไม่อาจารย์ มาสามโท
บรรยากาศท้ายคลิป โอ้ยง่วงแม่นั่น แม่นี่นานี่ แยกลูก นี่
แม่สาวจังไดลูกมันกดขาย
นี่ หน้านาจังสี่เท่าไหร่หลานถามแยกลูก
เจ็ดห้าครับ
สองบ่
สองเจ็ดห้า คันเขาบดตัวเขาเขาว่าหาเดือนผุด มีทองมันนี่
อืม
ผมไปเขาไปโยกอยู่เนี่ยคันโยกพอได้เงินโดยจะนี่
สองเจ็ดห้า อันนี้นี่ที่เป็นต่อนี่นี่สองสองสอง
สองสองต้นสองสอง
สองสอง สองสองบ่แม่นงวดนี่เด้อพี่น้อง ราคางัว เบิ่งบรรยากาศซื้อขาย
โอ้สาวใหญ่นะ
ไงเราเบิ่งละเอียดดีดี
ลูกมันใหญ่ให้ลูกมัน
สองสองพี่น้อง
นี่มันบ่สงสัย
เอาพี่น้องเปรียบเทียบราคา เนี่ยเนี่ย เบิ่งว่าขาโทขาถอนบ่ หาพี่น้องยังพอได้กัน